ก็เข้าเหมือนเดิม
อืม
อืม
เหมือนเดิม
เข้า
เหมือน
เท่า
เหมือนเดิม
เดิม
เดิมหรือเยอะกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมไม่เหมือนเดิมนี่เหมือนยังไง
นี่เหมือนก่อน เหมือนเดิมนี่ก่อน
คือ คือแต่ก่อนเนี้ยเขาก็จะเข้าวันเดือนหนึ่ง4,000 4,000อย่างเงี้ยก็เข้าคือหาจากเดิมที่หายไปเลยไงก็เริ่มเข้ามาล็อตละ4,000เหมือนเดิม
คือหายไปกับโควิดใช่ไหม
ใช่หายไป
ช่วงโควิดหายไป
ฮะ
ค่ะแล้วหลังจากที่มาปรับกันไปแล้ว
ก็ลูกค้าเก่าก็มาโทรเข้ามา
ค่ะ ก็คือติดต่อกลับเข้ามาใหม่กับแล้วก็มีลูกค้าใหม่ด้วยไหมคะ
ใช่ มีลูกค้าใหม่ด้วยก็มีลูกค้าใหม่ติดต่อก็คือหน้าร้านก็ขายได้ตามปกติเลย
อืม
คือเดิมทีก็คือก็ขายอยู่ในส่วนหนึ่งก็คือขายก็เหมือนขายดีขึ้น
อืม ก็คือขายดีขึ้น
ค่ะ
ลูกค้าเก่าที่เคยหายไปนานก็กลับมาลูกค้าใหม่ก็มีเพิ่มขึ้น
ก็กลับมาใช่ ใช่ลูกค้ากลับอืม
สามเด้งเลย
แล้วเป็นไงนอนใต้คานอึดอัดไหม
ไม่ไม่หนูแล้วหนูก็เอาไปเอามุ้งมากาง
นี่
เห็นก็บอกว่าเออเอามุ้งมากางมันก็จะแบบช่วยให้บรรยากาศในดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยเอามุ้งมากาง
อืม
หลานชายหลับเลย
หลับ
ปกติขึ้นไปดูแต่ทีวี
ดูทีวีกับมือถือแต่มือถือเนี่ยตอนหลังไม่ให้ดูแล้วไม่ค่อยให้ดู
ต้องเชื่อด้วยเชื่อฟัง
อ่ะค่ะก็คือจะแบบว่าไม่คืออะไรก็แล้วแต่จะพยายามแบบว่าให้อยู่ในโลกของพวกนี้น้อยที่สุดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะแบบ เหมือนกับเรียกเขาไม่ค่อยได้ยินอ่ะแล้วเหมือนหูเขาไม่ค่อยได้ยินอ่ะแล้วรู้สึกว่าเขาเหมือนหูไม่ได้ยินด้วย
อืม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 
ก็ว่าจะลองไปเช็คหมอดูเหมือนกัน
ค่ะ ก็คือดีขึ้นในทุกอย่างเลยนะ
ค่ะ
สุขภาพร่างกายเป็นไง
ดีขึ้น
เป็นแบบไหนอะดีแบบไหน
คือก็ปกติคือธรรมดาก็แบบจะเป็นคนเหนื่อยล้าแบบ ขี้เกียจอ่ะ
อืม
พูดง่ายๆหุ่นเนี่ยจริงๆเราเห็นหุ่นอะไม่น่าจะเป็นคนคล่องตัวหรือว่าทำอะไรได้สบาย
อืม ค่ะ
แต่จริงๆแล้วก็คือพอปรับแล้วก็ การหลับการพักผ่อนหรือการทำงาน
ก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น เพราะว่าเหมือนกับเราเหมือนจิตมันโฟกัสที่เรื่องงานมากขึ้น
อืม
เมื่อก่อนก็คือถ้าเกิดมีความรู้สึกว่าไม่ไหวก็ไม่อยากทำ แล้วแต่มึง
ก็คือทำงานตามอารมณ์
ตามอัธยาศัย
ตามอัธยาศัยตามอัธยาศัยนะคะ
ต้องใช้คำว่าตามอัธยาศัย
แต่หลังจากที่ปรับไปแล้วไม่ใช่ตามอัธยาศัยแล้วค่ะ
ก็คือจะโฟกัสมากขึ้นว่าเออไอเดี๋ยวนี้อันนี้เดี๋ยวต้องจัดสรรอันนี้ต้องจัดสรรอะไรเงี้ย
เหมือนมีความขยันมากขึ้น
อืม
ค่ะ
มีลำดับการทำงานที่ดีขึ้นด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนตามอัธยาศัยคือแล้วแต่อยากจะทำแล้วแต่คือความขี้เกียจความอะไรมันเยอะอยู่
คือความร่างกายมันแบบเหมือนไม่พร้อมก็ไม่อยากทำเลยอ่ะ
อืม
ก็อยู่เฉย
แต่สัมผัสได้ก็คือความคล่องตัว
ๆค่ะ
แล้วก็หน้าตาที่เสบยหน้าตามันสบายใจมากกว่ารอบแรกที่เจอ
อันนี้ อันนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำ
อ่ะไม่อาบอีกแล้ว
ไม่ได้อาบอีก
คราวที่แล้วก็ไม่มีเวลาอาบ
ไม่ก็คือแบบจะทำกะทำห้องให้เรียบร้อย
เอาคราวที่แล้วมาปุ๊บก็บอกว่าเอาแต่งเขาเรียกอะไรนะงานยุ่งไม่ได้อาบน้ำ
ไม่ได้อาบน้ำ ค่ะ
หลักฐานยังอยู่เลย
วันนี้วันหยุด วันนี้วันหยุด
วันนี้มันหยุดก็คือจะทำห้องให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็จะมาโฟกัสเพราะให้ลูกมาแล้วก็กะจะรื้อของทั้งหมดออกนอกบ้านแล้วก็จะทำความสะอาดบ้านวันนี้
วันอาทิตย์ อ๋อ อ๋อ
ตั้งใจจะทำวันนี้ให้เรียบร้อย
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะโอเค
โอเค
คือการทำบนห้องให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ไหลลงมาข้างล่าง
วันครั้งที่แล้วนะคะที่มาเห็นงานกอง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 อยู่นี่
นี่ก็กองนี่ไง
โอ้โหนี่ก็ถึง
นี่ของเจ้าแม่ลิมเจ้าแม่กิมบ่อยเนี้ย สีแดง
อันนี้นะคะสีแดงนี่พี่พี
ได้
โอ้โห4-5 ถุงเลย
300 กว่าตัวเลยค่ะ
300 กว่าตัวนะคะ300 กว่าตัวนี่ค่ะ
เจ้าแม่
อยู่ที่ท่าฉลอมอ๋อ อันนี้จากท่าฉลอม300 กว่าตัว
300 กว่าตัวหมด350ใบ
โมอีก350ใบ ออเดอร์ใหม่
นี่ลูกค้าเก่าแต่ก็กลับมา
ค่ะค่ะค่ะอันนี้เป็นการยืนยัน
เอ๊ะตรงนี้อยู่ข้างๆวัดช่องลมปะเนี่ย
หนูไม่รู้
ใช่ค่ะท่าฉลอม
รู้แต่ว่าเขามาสั่งประจำแต่เขาหายไปประมาณ4
อืมอืม
ปีแล้วเพิ่งมา
เพราะว่าตอนงานประจำปีอ่ะผมก็ไปดูดวงอยู่ที่นั่นไง
ค่ะ
ใช่ที่วั
อยู่วัดช่องลม
ดช่องลมเลยท่าฉลอมนี่แหละ
แล้วแกก็แห่รอบเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ชุดนี้เลยนะ
ค่ะคือเสื้อเนี่ยเขาจะทำกับหนูทุกปี
อืมอืมอืม อืม
อืม
นี่ค่ะ ให้เห็น300 กว่าชุด ทั้งเสื้อแล้วก็หมวก
ปกติเขาก็จะสั่งปีนึงหลายร้อยก็เยอะกว่านี้แต่ปีนี้เหลือแค่300
อืม
ขออีกทีครับ
ติ้ง ที่บอกว่าให้นอนใต้คานได้เหรอ
อืม
เพราะว่าตามหลักฮวงจุ้ยเขาห้ามนอน
ใช่ค่ะใช่
แต่นี่พอนอนไปปุ๊บกลับกลายเป็นดีคือชาวบ้านก็สงสัยผมจะบ้าไปแล้วอะไร
นี่ก็อยู่ใต้
อ่า
ไม่แต่ถ้านั่งไม่นั่งใต้คาน ถ้านั่งอยู่ไม่ได้
จริงอ่ะมันต้องเลื่อนเข้าไปอีกไง
เหรอ
ขยับขยับเข้าไปอีกถึงจะดี
จริงต้องเข้าไปอีกมันติดตู้ไง
อืม
อ่า
มันก็ได้แค่เนี้ย
ถ้าเราตู้เล็ก
คือจริงๆเราตู้ออกได้ค่ะแต่ว่าไม่เคยคิดว่าเอออยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยว
แล้วก็ขยับ
ได้
ได้ค่ะดีแล้วแหละ
เอาตู้หันข้างก็ได้แล้วก็เนี่ยดันเข้าไปเลย
ขยับตู้ทั้งปากนี้
อ่า
ค่ะแล้วก็ขยับโต๊ะ ถอยหลังไปอีกให้การนั่งเก้าอี้เราอยู่ใต้
นอนใต้เนี้ย
นั่ง
คาน
เท่ากับมันมีหลังคาไง
ดับเบิล นอน
แล้วคราวนี้งานก็เยอะกว่านี้อีก
งานก็จะเบิ้ลกว่านี้
อืม
อืม
อ๋อแปลทั้งแปลว่างานนอกงานในไอ้ที่เรานอนอยู่นี่มันงานใน ที่อยู่ตั้งโต๊ะทำงานเขาเรียกงานนอก
อืม อืม
แต่เบิ้ลสองเท่านี่แค่เฉียวๆเนี่ยงานนอกก็ได้มาหน่อยๆไม่ได้ค่อยเยอะ
อ่า ไม่ไม่ไม่
งานนอกได้
งานในก็คือลูกค้าประจำของเราได้อยู่แล้ว
อ่า
กลับมา
ไงอันนี้คือขาจรมันมาหน่อยๆถ้าเลื่อนไปอีกปุ๊บเยอะกว่านี้อีก
อืม
เขาเรียกว่านอนนอนมากับนั่งมา
นี่ทั้งนอนทั้งนั่ง <laughs> แมสออกนอนก็คือตอนที่เราหลับ ที่เราพักผ่อนชาร์จพลัง
มันคือที่ภายในของเรานะที่นอนเตียงนอนก็คือมันเป็นที่ไม่ได้ที่รับแขกเขาเรียกภายในไอ้นี่มันสาธารณะใครมาก็ต้องมาเยี่ยมเราโต๊ะทำงานก็เรียกภายนอก
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ในบ้านในนี้มันนอกบ้านมันไม่เหมือนกัน แล้วเวลาฟังการตีความหมายมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้
อื
แล้วทดลองดูได้
เดี๋ยวจะลองเดี๋ยววันนี้ปรับก็จะปรับให้หมดเลย
ทีนี้ถ้ามันเลื่อนไปอีกเนี่ยแล้วก็ไอ้ชั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ค่ะ
มาพิงนี่ได้ก็ แล้วโต๊ะก็เลื่อนมามันก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ถ้ามันเลื่อนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไงก็เราก็
เลื่อนตัวอย่างเดียว
ตอน เลื่อนเก้าอี้แล้วก็สลับตัวนี้มาอยู่ ก็แล้วแต่หรือว่าจะไปฝั่งนู้นก็ได้ตรงไหนก็ได้
ค่ะเดี๋ยวจะจัดอีก
ค่ะ
คือทำเองก็ได้ให้มันหลบเข้าไปอยู่ข้างใน
ค่ะ
อืม
นั้นพื้นที่ข้างหน้ามันก็จะกว้างขึ้นด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอมันกว้างขึ้นปุ๊บก็แปลว่าลูกค้าเราก็เยอะขึ้น
มันกว้างอืมอืม
อันนี้เท่ากับเราตัวยิ่งไปข้างหน้าลูกค้ามันยิ่งน้อยยกเว้นอยู่อย่างเดียวก็คือคุณดาวต้องไปเปิดประตูเป็นช่องอยู่ข้างหน้าเหมือนเวลาโต๊ะแคชเชียร์ใช่ไหมแคชเชียร์ก็จะมีตอนจ่ายบิลตามที่เราไปขนส่งซื้อตั๋วก็จะมีช่องกระจกถ้าเกิดคุณนั่งติดแบบนั้นแปลว่าคุณได้ลูกค้าทั้งหมดเลย เหมือนกับบ้านทางซอยอุดมสุขที่ผมไปจัดให้เขาอะ
อืม
เอาเขาอยู่ในห้องแล้วเขาไปหลบไงห้องเขาอยู่ต้องไกลกว่าจะออกประตูเงี้ย
อืม
แล้วลูกค้าก็กว่าจะมาจ่ายตังค์ก็ช้าผมเลยสั่งให้เขาติดกระจกไปเลยนั่งชนกระจกกระจกมันขึ้นมาแบบนี้เลย
อืม
แล้วเวลามาลูกค้ามันก็ติดอยู่ตรงนี้ก็แปลว่าเขาได้ทั้งหมด
อืม
แต่ตรงเนี้ยพอเราอยู่ในห้องปุ๊บเราต้องถอยหลังเยอะที่สุด
ใช่
นั้นมันต้องเข้าใจวิธีการมันไงในดวงเวลามันวิ่งเข้าวิ่งออกก็จะเห็นอ๋อมันเป็นแบบนี้
ถ้าหน้าร้านก็ติดกระจกถ้าหลังร้านก็ถอยหลัง
ถอยหลัง
พิงกระจก
สังเกตไหมเซเว่นเคาน์เตอร์กับเก็บเงินเขาจะอยู่ติดกับประตู
ค่ะ
นั้นใครผ่านเข้ามาปุ๊บเขาก็กินพื้นที่ทั้งหมดเลย
อืม
เป็นพื้นที่ที่ได้เงินมันไม่มีเซเว่นไหนเอาโต๊ะเก็บตังค์ไว้อยู่ข้างหลัง
ไม่มี
เว้นแต่ว่าร้านโชห่วยของเก่าของคนจีนเก่าๆเนี่ยซื้อของเยอะแยะแต่ว่าเขาจะติดกระจกสะท้อนนะกันขโมยอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวโต๊ะเก็บเงินก็จะอยู่ด้านในก็จะไม่โชว์ ลูกค้าก็จะขายดีเสร็จปุ๊บก็จะเดินมา walk in เดินมาจ่ายตังค์แล้วถอยหลัง ก็ทำ
คล้ายๆไทโข
ใช่โค
ถ้าอย่างนี้มันก็หาเงินได้ทุกที่ก็หมายถึงวิฝ่ายทัพที่อยู่ข้างนอกแต่ว่าถ้าคนมีไทโขก็คือวิฝ่ายทัพอยู่ข้างใน
อืม อืม อันนี้มันมีสองชั้นไงไม่เหมือนกัน
อืม
มันต้องวางให้เป็น โอเค